สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลธิดาเชื้อพรหมธรรม ภูมิลำเนา บ้านเลขที่นะคะ ศูนย์เจ็ดศูนย์ทับหนึ่ง หมู่เก้า ตำบลสวนกล้วย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ในระดับปริญญาตรี จบการศึกษาจากสถาบันราชภัฏอุบลราชธานี ในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ในระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงวิทยาเขตศรีสะเกษการในสาขาการบริหารการศึกษาค่ะ บรรจุครั้งแรกที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะคะ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ ก็ทำงานที่โรงเรียนเทศบาลวัดเท้าโคตรอยู่สักประมาณสักสองปีแปดเดือนนะคะ ก็ได้รับการทำเรื่องโอนย้ายมาที่โรงเรียนไพรบึงวิทยาคมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นับจากหนึ่งกันยา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปัจจุบันก็ สิบ สิบสี่ ปีค่ะ ได้รับ มอบหมายหน้าที่ในการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเป็นหลักนะคะ ในบางภาคเรียนการศึกษาก็จะมีการสอนในระดับม.ปลายในสาขาวิชาพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ของระดับม.ปลาย หน้าที่ที่รับผิดชอบในงานพิเศษนอกเหนือจากการสอนก็จะมี การทำงานระบบสารสนเทศโรงเรียนนะคะ มีการ บันทึกข้อมูลนักเรียนทั้งโรงเรียนเข้าในระบบของซีดนะคะ และในปัจจุบันก็รับหน้าที่เป็นหัวหน้างานวัดผลประเมินผลของโรงเรียนค่ะ ในระดับม.ปลายด้วยค่ะ และในการเป็นครูวิทยาศาสตร์ ก็ถือว่าวิชาวิทยาศาสตร์ ถือเป็นวิชาที่ไม่ตายตัวมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะต้องศึกษาข้อมูลสิ่งรอบข้างเพราะทุกอย่างที่อยู่รอบข้างเราล้วนเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นนะคะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในในการดำรงชีวิตได้การจัดการเรียนการสอนใน ในประจำวันในแต่ละครั้งแต่ละคาบนะคะก็จะยึดโดยการใช้มีเอกสารนำทางอย่างเช่นก็คือแผนการจัดการเรียนรู้ที่เราจำเป็นจะต้องมีอยู่แล้วถือว่าเป็นอาวุธที่สำคัญซึ่งมันอาจจะไม่เป็นไปตามแผนที่เราได้ได้ตั้งไว้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ บริบท ในขณะนั้นที่เราจำเป็นจะต้องจัดการให้นักเรียนได้เรียนเต็มตามศักยภาพทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ที่มั่นคงและก็ยืนยาว และทุกวันนี้ก็สื่อต่างๆมีมากมายนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะค้นคว้าสืบค้นได้แต่ครูก็ยังคงต้องสืบค้นค้นคว้าต่อไปแล้วก็นำสื่อเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ในกระบวนการเรียนการสอนให้คุ้มค่ายิ่งขึ้นค่ะ ในปัจจุบันก็มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้การเรียนการสอนเรามีปัญหานะคะไม่สามารถดำเนินการตามตามที่เราเคยปฏิบัติมาโดยเช่นว่าไม่ได้เรียนในห้องเรียนซึ่งก็จะมีสื่อทางเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาช่วยในจุดนี้นะคะเช่นโปรแกรม Zoom ที่เราสามารถใช้ได้หรือไม่ก็จะเป็นอย่างอื่นเช่น Class Start อย่างเงี้ยนะคะก็จะสามารถใช้สื่อการเรียนการสอนหรือทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆแล้วก็ ใส่เข้าไปไว้ในโปรแกรมให้นักเรียนได้เข้ามาใช้นะคะเขาเราก็มีใบงานเป็นชีตส่งไปตามหมู่บ้านได้นะคะโดยประสานงานกับผู้นำชุมชนเราได้นะคะโรงเรียนเราก็ได้ได้กระทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วค่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องพัฒนาตนเองโดยการเข้าอบรมออนไลน์ตามตามหน่วยงานต่างๆที่ที่ได้จัดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น ใน Facebook หรือในอะไรที่เขาแจ้งเราขึ้นมาแล้วก็เข้าร่วมรับการอบรมนะคะก็ถือว่าเป็นการพัฒนาตนเองในในด้านหนึ่งด้วยนะคะ ที่ภาคภูมิใจก็คือมีการได้นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นตัวแทนของระดับอบจ.ไปแข่งระดับภาคที่จังหวัดขอนแก่นนะคะได้ระดับที่สามนะคะของระดับภาคก็ถือว่าเป็นที่ภาคภูมิใจนักเรียนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะนักเรียนตั้งใจในการฝึกซ้อมนะคะก็ทำให้เกิดความประสบผลสำเร็จ ในในการรับราชการมาเราก็ยึดมั่นถือมั่นก็คือให้อยู่ในกฎระเบียบขององค์กรของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายการใช้คำพูดคำจาการดำรงชีวิตประจำวัน ความศรัทธาในวิชาชีพครูนะคะ ในความเป็นครู ถือว่าเป็นอาชีพที่ที่มีความมั่นคงในความเชื่อของ ของพ่อกับแม่เรา ท่านก็อยากให้มีความหวังว่าอยากให้เราได้ได้ทำงานที่มั่นคงมีความน่าน่าเชื่อถือน่าศรัทธาและก็ยังมีมีชีวิตที่ที่คนอื่นให้ความนับถือกับเรานะคะทำให้เรามีความเชื่อมั่นในวิชาชีพนี้เป็นอย่างมากค่ะ